สอง สาม สี่ ห้า หก
ធ្វើអាថ្មីនោះចេះតែធ្វើអាថ្មីនោះ
បាទ
យកហែលហែលយ៉ាងត្រីហេបចេះ
ส่งไกลสลิดด้วยจ้ะ
អញទៅឆ្លាក់ទីកាណៃចាំមុនអានេះលោកបាត់ដាច់នោះ
เมื่อกี้เราฟังประดู่พยุงเล็กพยุงเล็ก อันนี้มาฟังเสียงมะค่าครับ ลูกไม้
ខាងណានោះបី
สี่ลูกเลย ส่วนตัวนี้ไม้พยุงนะครับ แต่ว่าจองแล้วครับ พยุงทุกชิ้น
เห็นไหม เก่งแล้ว
ตัวนี้เขาจองแล้วครับผม